สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญเข้ามา หรือ Eight of Pentacles นะครับ ไม่หมายถึงการที่คุณพยายามทำสิ่งดีเวลาคุณรักใครเนี่ย มันจะเป็นแบบคอยดูแลคอยช่วยเหลือเขาเสมอ ฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles คือหมายความว่าการมอบสิ่งดีหรือการเคยหยิบยื่นสิ่งดีให้กับใครสักคนหนึ่งไป แต่สิ่งนี้มันเหมือนกับการที่คุณเนี่ยได้รับกลับคืนมาแล้ว จากสิ่งที่เคยให้ไปแล้วเหมือนกับไม่เหลืออะไรให้ไปแล้วเหมือนกับคิดว่ามันได้ว่างเปล่าเนี่ย แต่เห็นภาพของเบื้องหลังว่าเฮ้ยมันมีบ้านเกิดขึ้นมา มันมีหลังนึงเกิดขึ้นมา มีคนคนนึงเดินกลับมาคู่กันนะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีมีนท่านในช่วงของเดือนมีนาคมครับ มันเดือนปีเกิดคุณเลยเนาะ อันนี้ผมลืมไปเลย Happy Birthday ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังเลยครับ แล้วก็มีโชคลาภ มีเงินมีทอง หรือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่รักหรือรอคอยหรือต้องการอยู่นะครับ ฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคม คือโอกาสในการที่สิ่งที่คุณให้ไปหรือสิ่งที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีให้สักคนหนึ่งไปหรือผลบุญผลธรรมที่คุณทำเอาไว้เนี่ย มันได้รับแล้ว ได้รับโอกาสได้รับชื่อเสียง ฉะนั้นหนึ่งเหรียญคือหมายความว่าในช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านหลายๆท่านนะครับ อาจจะมีความรักที่ดีๆเข้ามา การได้พบเจอความสุข การได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามา โดยการที่อาจจะพบเจอคนเข้ามารู้จัก เข้ามาจีบ เข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีให้กับเราโดยการช่วยเหลือก็มี หรือหนึ่งเหรียญคือการสร้างบ้านใหม่นะครับ ลาภลอย การออกรถใหม่นะครับ แล้วก็ของขวัญนะครับ ดอกไม้นะครับ ของขวัญเล็กๆน้อยๆหรือความรู้สึกดีๆที่กลับมาได้รับมันในช่วงนี้ เพราะหนึ่งเหรียญคือหมายความว่าสิ่งที่คุณให้ไปเห็นไหมครับ มันผลักลอยออกไปแล้วอะมันสูญเสียไปแล้วยังไงมันก็เป็นของเรายังไงมันก็หวนคืนกลับมา มันเปรียบเสมือนกับความรักหรือหัวใจที่ให้ใครไปด้วยความรักจริงๆ ให้ไปด้วยหัวใจจริงๆ ให้ไปเพราะรักจริงๆเนี่ยแหละ มันไม่มีอะไรมากกว่าความรู้สึกว่ารักเลยนะ สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันกลับมาคืนคู่กันเห็นไหมครับ กลับมาเดินอยู่เคียงข้างกัน กลับมาเหมือนกับสร้างตัวและดีกว่าเดิมอะ ก็เลยนะชาวราศีมีนช่วงนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณทำลงไปมันคือการทำที่ดีที่สุดแล้วนะ ใครอย่าเพิ่งไปท้อใจนะ ทำดีแล้วไม่ได้ดีหรือว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่เห็นน่าจะทำ ไม่ต้องทำดีเพื่ออะไรอย่างเงี้ย แนะนำเลยว่า ทำไปเถอะ สุดท้ายสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันส่งผลต่อตัวคุณเองนะครับ เดี๋ยวมันได้รับเอง ยังไงก็ได้รับอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครทำชั่วแล้วได้รับดีตลอดไปหรอก คนทำชั่วก็ต้องรับสิ่งที่มันไม่ดีวันใดวันหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีมีนเชื่อมั่นตั้งมั่นเอาไว้ว่าสิ่งที่คุณได้รับหรือโอกาสในชีวิตของคุณช่วงนี้คือโอกาสที่ดีเลยนะ แค่ทำให้ตัวเองมีความสุขก็ได้ ไม่ต้องทำดีหรอก แต่ทำดีในสิ่งที่ดีกับตัวเอง รักตัวเองก็ได้นะครับ Eight of Pentacles คือหมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาชาวราศีมีนในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่ทำดีที่สุดแล้ว สิ่งที่คุณรอคอยหรือว่าความหวังของคุณในช่วงนี้อาจจะมองถึงโอกาสชื่อเสียงเงินทอง การสร้างบ้านใหม่ การซื้อรถใหม่ ลาภลอย การมีโชคลาภนะครับในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เลย ได้รับโอกาสได้ของขวัญด้วยนะไพ่ขึ้นมาแบบนั้นเพราะไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันขึ้นมาว่า Five of Swords นะครับหรือห้าดาบคุณมีในท่านจะถูกคนรักเนี่ยมักจะทำลายบ้านไปอ่ะเวลาคุณรักใครหรือเหยียบใครนะคุณมักจะถูกคนรักเนี่ยทำไม่ดีใส่หรือทำร้ายอยู่เสมอเลย แต่คนรักของชาวราศีมีนท่านเนี่ยเขารู้สึกนะครับและเขาคิดด้วยว่าคุณเนี่ยยอมเขาเขารู้แหละครับว่าคุณยอมแพ้เขาเขารู้แหละครับว่าคุณรักจนคุณยอมเจ็บยอมเสียใจอ่ะเขาจะทำอะไรคุณก็ได้เขามองคุณแบบนี้เลยนะก็เลยนะว่าไพ่ของชาวราศีมีนหลายท่านมีไพ่ห้าดาบเข้ามาหมายความว่าคนรักที่ทำร้ายคุณไปอ่ะเขาก็รู้แหละว่าเขาทำได้กับคุณคนเดียวเขาก็รู้เขาสามารถทำจะมาหาคุณจะไปทำอะไรคุณก็ได้จะมาก็มาจะไปก็ไปยังไงคุณก็ยอมแพ้ยังไงคุณก็รักเขายังไงคุณก็ไม่มีวันที่จะ ไปทำร้ายเขาหรอก ฉัน Five of Swords คือหมายความว่าชาวราศีมีนท่านจะรู้สึกเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่คนรักทำอ่ะแต่คนรักของคุณเนี่ยลองดูไพ่ด้านหลังสิเขาไม่รู้สึกเลยนะว่าคุณเนี่ยจะถึงขั้นแบบยอมเดินไปแล้วไม่ยอมให้เขาทำร้ายไม่ยอมเจ็บแล้วทนเจ็บไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาชาวราศีมีนมีไพ่ห้าดาบหมายความว่าใครก็ตามที่ถูกคนรักทำร้ายหรือบอกเลิกบอกลาไปคุณยอมถึงที่สุดแล้วนะ คุณดีที่สุดแล้วนะคุณรักเขาสุดชีวิตคุณรักเขาสุดหัวใจแล้วนะแต่สุดท้ายพอเขาทำแบบนี้กับเราเรื่อยๆเนี่ยมันบอกเลยว่าชาวราศีมีนท่านอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ไม่ยอมแล้วเดินออกมาแล้วจากความเจ็บปวด ก็เลยมาในช่วงเดือนมีนาคมชาวราศีมีนท่านมีเกณฑ์ move on มีเกณฑ์เดินออกมาจากความเจ็บปวดเดินออกมาจากความเสียใจแต่คนรักของคุณอาจจะคิดว่าเขาสามารถทำร้ายคุณได้สามารถจะมาก็มาจะไปก็ไปทำเหมือนกับเราเนี่ย ไม่มีค่าอะไรทำเหมือนกับเราไม่เคยดีกับเขาทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลยอะทำเหมือนกับคนที่เหมือนกับ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมที่ผ่านมาถึงทำร้ายกันขนาดนี้ถึงทำไม่เหลือเยื่อใยถึงทำเหมือนกับเราไม่มีความหมายอะนะครับฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเรื่องของ The High Priestess ขึ้นมาใบที่สามครับมันคือสิ่งที่ชาวราศีมีนหลายท่านทำไมถึงยังอยู่หลายคนคงอยู่เพราะว่ารักหลายคนอยู่เพราะยังเชื่อใจยังเชื่อมั่นในคำสัญญามีคำสัญญามากมายที่คุณกับสองคนเนี่ยตกลงกันเอาไว้ อาจจะมีมองถึงขั้นแต่งงานเลยด้วยซ้ำหลายๆคนนะครับแต่งงานกันหรือเชื่อใจหรือมีคำสัญญาต่อกัน ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนท่านเนี่ยอยากจะรู้อยากขอโทษครับพูดไม่ค่อยชัดขอโทษครับอยากจะรู้นะครับอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปอยากจะรู้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เห็นเรามีความหมายเลยหรือยังไงลืมไปแล้วหรือไงสัญญาที่เราเคยให้แก่กันไว้อะถึงทำกันแบบเนี้ยถึงทำร้ายกันแบบนี้ถึงทิ้งกันเหมือนกันแบบเนี้ยถึงทำไม่เหลือเยื่อใยถึงทำเป็นของตายถึงทำเป็นเหมือนกับคนไม่เคยรักกันเลยอะ ฉันไพ่ The High Priestess ไปที่สามทำนายแบบนี้แล้วกันว่าคุณมีหลายท่านครับสิ่งที่คุณเชื่อมั่นสิ่งที่คุณแบบเชื่อใจสิ่งที่คุณรักษาสัญญาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตัวคุณเองมันเกิดขึ้นที่หัวใจคุณเองคุณยังอยู่ตรงนี้เพราะคุณยังรักคุณยังรอแล้วก็เชื่ออยู่มันไม่ผิดนะไพ่ใบนี้คือการให้กำลังใจแล้วการบอกชาวราศีมีนท่านได้ว่าคุณทำในสิ่งที่เชื่อก็พอแล้ว นะครับแต่ตราบใดถ้าเกิดคุณรักษาสัญญาแล้วชี้ไปที่หนังสือแล้วเห็นไหมครับแต่คนรักของคุณเนี่ยกลับไม่กลับมากลับปล่อยให้คุณนั่งรออยู่แบบนี้ ขังตัวเองด้วยเปลวไฟขังตัวเองด้วยความว่างเปล่าเห็นไหมครับขังตัวเองโดยการที่เหมือนกับเบื้องหลังของเราอ่ะมันมีแต่น้ำตา ฉันถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเจ็บกับการรอคอยเจ็บกับการเสียใจเจ็บกับการที่อยู่กับน้ำตามานานแสนนานเนี่ยไพ่ใบนี้จะเห็นภาพของโลกใบหนึ่งที่มันอยู่ข้างนอกมองไปนอกหน้าต่างสิมองไปบนท้องฟ้าสิเวลาผมเสียใจนะครับเวลาผมทุกข์ใจเนี่ยผมจะมองไปบนท้องฟ้าหรือว่ามองไปเหมือนกับมองไปโลกใบนี้เหมือนกับมองไปดูโลกใบนี้สิมันมีหลายคนนะที่ทุกข์กว่าเรามีหลายคนนะมากมายที่กำลังตามหาคุณอยู่ ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของราศีมีนที่โอกาสของคุณเข้ามาแล้วนะอยู่เบื้องหน้าคุณแล้วนะขอเพียงให้คุณเปิดใจขอเพียงให้คุณกล้าที่จะเดินออกมาขอเพียงให้คุณออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจถ้าเกิดคุณเสียใจจนน้ำตาของคุณเนี่ยมันคือน้ำตาแห่งความเสียใจลืมเลือนไปแล้วอะร้องไห้จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย หายเจ็บเสียใจรอคอยจนตัวเองรู้สึกว่าเจ็บปวดเสียใจจนรอแล้วไม่ได้อะไรหรือรอไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเธอไม่กลับมาหากันน่ะ ไพ่ใบนี้คือหมายความว่าเจ็บน้อยที่สุดหรือเสียใจมากที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนั้น หยุดทำร้ายตัวเองหยุดขังตัวเองได้แล้วเพราะ The High Priestess ห้าดาบหนึ่งเหรียญทำนายชาวราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าว่าคุณได้รับสิ่งดีๆโอกาสในชีวิตเข้ามาที่มันเป็นโอกาสที่ดีเลยนะและ ช่วงนี้มีเสน่ห์มีโอกาสถูกหวยรวยทรัพย์มีโอกาสได้บ้านใหม่มีโอกาสได้มีครอบครัวมีลูกมีคนเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือเราโอกาสดีๆเข้ามาแล้ว The High Priestess นะครับถึงขั้นแบบไหนสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในความรักสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในการรอคอยหรือความรู้สึกที่คุณทำดีในหัวใจคุณมาตลอดเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องหมายของความรู้สึกที่กางเขนมันคือความรักตามศีลธรรมตามศาสนาที่คุณรอคอยครับ ก็เลยนายชาวราศีมีนช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอความรักที่เป็นคู่แท้รักรักที่ดีอะนะครับความรักที่ถูกต้องความรักที่ดีกว่าเดิมขอเพียงแค่ผ่านความทุกข์ขอเพียงแค่คุณ move on ได้แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับยังรักยังรอคนรักอยู่ที่เขาจากไปที่เขาเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยไม่เกินช่วงของสามเดือนสี่เดือนหรือเกินไม่เกินห้าเดือนเนี่ยอาจจะต้องรอดูก่อนนะเพราะคนรักของคุณเนี่ยมักจะเป็นคนที่เวลาจะเสียคุณไปเนี่ย นะครับหรือเวลารู้สึกว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยถ้าเกิดยังรักยังรอเขาอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะตอบอยู่แล้วว่า The Strength ครับ เห็นไหมคุณเหมือนคนคนหนึ่งที่เหมือนกับไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนเป็นสิงโตดุร้ายแค่ไหนอ่ะคุณก็ไม่เคยคิดจะไปทำร้ายเขาเลยคุณใจอ่อนเสมอนะครับใจคุณเนี่ยมันเหมือนกับใจอ่อนให้เขาทุกทีอ่ะนะครับเธอเขาทิ้งร้ายคุณกี่ครั้งเขาทิ้งคุณไปตั้งกี่ครั้งเขานอกใจคุณไปตั้งกี่ครั้งแต่ใจคุณก็ยังรักยังแคร์เขาอยู่ดียังยังอ่อนยังรอคอยเขายังรักเขาอยู่แบบเนี้ย ฉัน The Strength ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรักเนี่ยถ้าคุณยังรักแล้วก็รออยู่ ยังไงเขาจะกลับมาให้คุณดูแลเขาแหละยังไงเขากลับมาหาคุณอยู่แล้วกลับมาให้คุณเนี่ยรักษาดูแลเขาเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่เหมือนกับรักเขาด้วยการรู้สึกที่ยังรักยังแคร์คอยดูแลคอยห่วงใยและอดทนเขาขนาดนี้แหละ ฉัน The Strength ทำนายแบบนี้ว่าคนที่ทำร้ายคุณไปเนี่ยจะกลับมาดูแลจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาเชื่อง นะครับจะกลับมาเหมือนกับเชื่อมความสัมพันธ์กันจะกลับมาเหมือนกับเชื่อมั่นกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นรักและห่วงใยและก็เข้มแข็งกันมากขึ้นผ่านอุปสรรคไปแล้วมากขึ้นแต่ถ้าเกิดคนที่เขานอกใจคุณไปมันเป็นปีศาจซาตานเนี่ยทำนายไปเลยถ้าเกิดใครรักลาคนรักไปเกินห้าเดือนขึ้นไปหกเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย มันคือปีศาจตาซาตานแล้ว อย่าไปอยู่คนที่มันใจร้ายอยู่คนที่มันไม่คิดจะกลับใจ ฉัน The Strength ใบนี้หมายความว่าใครหลายคนจะถูกความรักที่ถูกนอกใจการทำร้ายจิตใจ การทำร้ายร่างกายการบอกเลิกบอกลา หรือการที่จะทนมานานเสียใจมานาน แต่เห็นไหมครับ คนคนนั้นเป็นปีศาจไปแล้ว อย่าไปอยู่คนที่มันชั่วร้าย อย่าไปต้องการหรืออย่าไปรักคนคนหนึ่งที่เขาไม่รักเรา เขาไม่จริงใจกับเรา เขาไม่ต้องการเรา เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยอาจจะเป็นการนอกใจมันมากกว่าเกินที่จะให้อภัยอะนะครับ สิ่งที่เขาทำมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายคนถ้าเกิดเลิกราคนรักไปเกินสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปหรือเกินหนึ่งปีขึ้นไปแล้วทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยมันเป็นปีศาจมันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีมันคือมันเลวร้ายนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครสักคนเลิกราคนรักไปไม่เกินสี่เดือนไม่เกินห้าเดือนเนี่ยอาจจะต้องลองส่งคลิปนี้หรือการลองดูว่ารอคอยก่อนนะอดทนนิดนึงนะ คนนั้นของคุณอาจจะเป็น The Strength คือเป็นสัตว์ที่แบบไปทำอะไรที่มันเลวร้ายมาไปทำอะไรที่มันนอกใจผิดศีลขึ้นมา แต่สุดท้ายจะกลับมาผ่านอุปสรรคไปด้วยกัน สุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณนั่นแหละ เพราะไม่มีใครรักและเข้าใจเขาหรือดีกับเขาเท่ากับที่ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นนั่นเองครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคบกับชาวสีธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะครับ หรือว่าธาตุลมธาตุดินนะครับ เป็นประมาณนั้นเลย ซึ่งเรามาเคยมีความสุขด้วยกัน เราเคยมีสิ่งดีร่วมกันมาก่อน เราเคยมีคำสัญญาที่ผมพูดไปครับที่ผ่านมา ผ่านอุปสรรคผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ เคยมีสิ่งดีมาด้วยกัน มีคำสัญญามาด้วยกัน บอกว่าเราจะมีความสุข บอกว่าเราจะไปต่อกัน บอกว่าเราจะมาสร้างอนาคตด้วยกัน แต่เห็นไหมครับ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ถึงทำร้ายกันขนาดนี้ ถึงทิ้งกันไปแบบนี้ เพียงแค่เขาเจอคนที่เขาต้องการมากกว่า เพียงแค่เขาเจอคนที่ดีกว่าคุณ หรือเขามองว่าคุณเป็นของตาย มองว่าเรารักเขาดีกับเขานะครับ เป็นคนดี แต่เขาสุดท้ายเขาก็ไม่ได้รักเราอยู่ดีอะทำดีแทบตายสุดท้าย ไม่มีที่อยู่ สุดท้ายต้องมาอยู่อย่างเงี้ย คนเดียว สุดท้ายไม่มีที่อยู่ในหัวใจเขา สุดท้ายเหมือนกับอยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนของหัวใจเธอนั่นเอง ซึ่ง The Strength หลายๆคนคงรู้สึกพยายามจะเข้าใจคนรัก หรือพยายามจะบอกคนรักให้เข้าใจครับ ผมถึงแนะนำว่าจะมีหลายคนเนี่ยส่งคลิปนี้ไป หรือลองปรับลองแก้กันดูก่อน ถ้าเกิดยังไม่สายเกินไป ยังไม่เกินเวลาที่ผมพูดไปนั่นเองครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาสำหรับชาวราศีมีนท่านในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วย มันคือความสุขสมบูรณ์แบบ มันคือความรักที่เคยมีให้แก่กัน ซึ่งถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเสียใจไปแล้วเนี่ย ฟ้าหลังฝนเห็นไหมครับ มันก็มีชาวราศีมีนเนี่ยยืนอยู่ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้คุณจะพบเจอความสุข พบเจอความรักที่ดี ผ่านความเสียใจไปด้วยดี อะไรที่คุณทุกข์ใจหรือเจ็บปวดหรือเสียใจอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดไม่เกินเวลาที่ผมพูดไป สี่ถึงห้า เดือน ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี จะกลับมารักกันมากกว่าเดิม จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อันนี้ทำนายแบบนี้แล้วกันว่าจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จะกลับมาคืนดี จะกลับมารักกันเหมือนเดิม รักกันกว่าเดิมด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปนะครับ หรือโสดอยู่นะ ตัดสินใจว่าจะพอ มันคือการหันหลังให้กับความเจ็บปวด หันหลังให้ความเสียใจเห็นไหมครับ แล้วเหมือนกับคุณเจอคนหนึ่งที่ขี่ม้าขาวมา เห็นไหมผู้ชายคนหนึ่งขี่ม้าขาวมาครับ ก็เลยทำนายชาวราศีมีนช่วงนี้ครับ ช่วงนี้มีเสน่ห์ ช่วงนี้เข้มแข็งขึ้น คิดซะว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิต คิดซะว่าเหลืออีกครึ่งชีวิตนะครับ ที่เหมือนกับเราไม่ต้องไปต้องทนเจ็บ ไม่ต้องกลับไปเป็นของตาย ไม่ต้องกลับไปอยู่กับคนที่เขาไม่ได้รักเราจริงๆแล้วอะ ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้เป็นคือการที่ชาวราศีมีนช่วงนี้มีโชคลาภมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลมีคนที่เหมือนกับเป็นคู่แท้รักแท้เนี่ยเข้ามานำพาสิ่งดีให้กับคุณ แล้วเจ้าชายขี่ม้าขาวเห็นไหมครับเขาเอาความรักนะครับเข้ามาหาคุณเอาความรู้สึกดีๆเอาการเริ่มต้นใหม่มาให้คุณผ่านความเจ็บปวดไปแล้วนะจากนี้ไปจะเจอสิ่งดีๆจะเจอการเริ่มต้นชีวิตที่ดีจะเป็นเจอความรักที่ดีกว่าเดิมนะครับไม่ต้องกลับไปทรมานไม่ต้องกลับไปฝังใจขอคิดซะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งนึงในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกเติบโตขึ้นหรือเข้มแข็งหรือทำความรักครั้งใหม่ให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมไพ่แนะนำแบบนั้นแล้วก็บอกคุณแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทำนายให้แบบนี้ด้วย ฉันไพ่ใบต่อมาครับ Four of Cups นะครับหรือไพ่สี่ถ้วยไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทิ้งคุณไปหรือเลิกลาคุณไปมากกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ทิ้งคุณไปเนี่ยมันเหมือนกับทิ้งน้ำตาทิ้งความรักทิ้งหัวใจคุณเห็นไหมครับมันเหมือนกับทำเหมือนกับคนไม่เคยรักกันเลยทำเหมือนกับเราไม่เคยมีความหมายอ่ะถึงทำไม่เหลือเยื่อใยกันแบบนี้แต่สุดท้ายพอเขารู้สึกหันมามองคุณนะ ทำนายแบบนี้แล้วกันท้ายที่สุดหรือสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เลิกลาไปครับหรือจากไปเนี่ยจะกลับมานั่งคิดได้จะกลับมานั่งพักจะกลับมานั่งมองเห็นความรักและความเจ็บปวดเสียใจกับคุณเพราะ เขาเนี่ยไม่เหลือใครแล้วที่รักเขาขนาดคุณเขาเนี่ยสูญเสียความรักสูญเสียความเจ็บปวดสูญเสียน้ำตาสูญเสียความรักมากมายที่ชาวราศีมีนเนี่ยมอบให้กับเขาไปนั่นเองครับฉะนั้นการจากลาบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ยสุดท้ายความเจ็บปวดหรือความเสียใจหรือหยดน้ำตาของคุณเนี่ยมันส่งไปถึงหัวใจเขาเลยนะ หยดน้ำตาอาจจะไม่อยากให้ใครคนนึงล่องเรือจากไปอยากไม่อยากให้ใครคนนึงเดินจากไปหรืออยากให้หยดน้ำตาอันเนี้ยมันไหลช้าหน่อยได้หรือเปล่าขอให้เขาหันไปก่อนขอให้เขาเดินไปก่อนนะนะครับอยากให้เขาหันมาเห็นอยากให้เขามารู้ว่าเราเนี่ยรักและเจ็บปวดเพียงใดแต่สุดท้ายสิ่งที่เขารับสัมผัสได้เนี่ยมันคือความเจ็บปวดเสียใจที่ไม่ว่าช้าหรือเร็วมากหรือน้อยเนี่ยเขาจะรู้สึกเจ็บหรือเสียใจและเข้าใจความเจ็บปวดของชาวราศีมีนและก็ความรักของคุณด้วยนั่นเองครับ เช่นคลิปนี้ผมเลยคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันเหมือนกับหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมอยากให้เขาไปก่อนอยากให้เขาไปหาคนที่เขารักแต่ทั้งที่คุณรักเขามากทั้งที่คุณต้องการเขาแคร์เขาแต่ทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเราเลือกอะไรไม่ได้หรือเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะเขาเป็นฝ่ายทำร้ายเราเป็นฝ่ายทิ้งเราไปเป็นฝ่ายเลือกนั่นเองครับ ฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนแล้วก็คุณมีนกันดีกว่าว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยไพ่สามใบนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The Sun นะครับทำนายชาวราศีมีนช่วงนี้แล้วว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับช่วงนี้จะเหมือนกับการที่เลิกลาไปหรืออะไรก็ตามนะสุดท้ายจะกลับมาดีกว่าเดิมเพราะมันจะมีเรื่องของการที่เริ่มสร้างกันมากขึ้นเริ่มแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดกันไปอะไรที่มันเกิดทำร้ายกันไปที่มันผิดพลาดกันไปเนี่ยถ้าไม่เกินระยะเวลาที่ผมพูดไปในช่วง สี่ถึงห้า เดือน จะกลับมารักษากันได้ยังกลับมาทันนะยังกลับมาแก้ไขยังมาให้อภัยกันและให้โอกาสกันดีกว่าเดิมได้นะเพราะมันคือม้าสีขาวที่ชาวราศีมีนเองก็ควรจะให้อภัยคนรักหรือรอคนรักอยู่ถ้าไม่เกินเวลาที่ผมพูดไป สี่ถึงห้า เดือนแต่ถ้าเกิดมันเกินห้าเดือนขึ้นไปหรือเกินเก้าเดือนขึ้นไปหรือเกินหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย The Sun มันคือหมายความว่าคุณจะพบเจอความรักที่บริสุทธิ์พบเจอความอบอุ่นพบเจอความสุขกายสบายใจตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปคุณจะพบเจอข่าวสารที่ดีนะครับความรู้สึกที่ข่าวดีความอบอุ่นการผ่านปัญหาทุกอย่างไปด้วยดีนั่นเองครับสุดท้ายคนรักที่เลิกลาไปล่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นการกลับมาเข้าใจเนาะมันเป็นการกลับมารู้สึกว่าเขาไปไหนจากคุณไม่พ้น ถึงทำนายไงว่าช้าหรือเร็วก็ตามถ้าเกิดคุณมีนะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังให้อภัยเขาอยู่มากกว่าแหละ นะครับคุณอาจจะให้อภัยคนเลวคุณอาจจะให้อภัยคนที่เขาทำร้ายคุณแล้วเขาไปไหนจากคุณไม่ได้คุณรู้ตัวเองดีเนาะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ยอมถูกขังกับความทรมานไม่ยอมถูกขังกับความรู้สึกที่นอกใจหรือคนที่มันทำร้ายเราหรือทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราอีกต่อไปแล้วแหละ ฉันเดอะซันทำนายแบบนี้ว่าสุดท้ายคนรักคุณเนี่ยจะกลับมาขอความช่วยเหลือ จะกลับมาขอโอกาสจะกลับมาคิดได้เลยแหละถึงขั้นเสียใจที่ผมพูดไปแล้วก็นึกถึงความรักของคุณเลยนะแต่ The Sun ครับมันอาจจะเป็นโลกใบใหม่มันอาจจะเป็นการชาวราศีมีนเนี่ยไม่ยอมถูกขังด้วยความเจ็บปวดไม่ยอมถูกทรมานนะครับไม่อยากจะปกป้องหรือดูแลเขาแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณยังอยากจะดูแลหรือรักเขาหรือพร้อมจะรอเขาเสมอพร้อมจะให้อภัยเขาเสมอไหมถ้าเขายังต้องการคุณ ถ้าเขายังกลับมาเนี่ย คุณยังเป็นคนใจอ่อนอยู่หรือเปล่าคุณยังเป็นคนใจอ่อนๆใจอยู่หรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่คุณเจอเขาเพราะทุกครั้งที่เขามาหาคุณหรือติดต่อคุณเนี่ยในใจของคุณหรือความรู้สึกของคุณที่คุณทำไปเนี่ยยังรักยังแคร์เธออยู่ดีอะนะครับแต่วันนี้คุณอาจรู้สึกว่าอยากจะพอแล้วอยากจะไปแล้วอยากจะไปเริ่มต้นใหม่อยากจะเป็นคนที่ไม่ใจอ่อนอีกต่อไปแล้วอะแต่สุดท้ายเห็นไหมครับต้องแต่ขึ้นอยู่กับการเข้มแข็งของคุณขึ้นอยู่กับการที่คุณตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณจะไปเจอสิ่งใหม่ๆไหมผมบอกเลยเวลาไปแล้วเนาะในการทำนายดวงเพื่อชาวราศีมีนเนี่ยตัดสินใจที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับฉันไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าเก้าไม้เท้าหรือ Nine of Wands ครับทำนายว่ามีหลายๆคนนะครับคนรักของคุณเนี่ยมักจะเหมือนกับไปแล้วอะแต่กลับมาคิดถึงเราทำไมไปแล้วอะแต่กลับมานั่งพะวนมาห่วงเราทำไม ฉันเก้าไม้เท้าหรือ Nine of Wands ใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยไม่เหงาไม่มาใช่ไหม นะครับอยากได้ก็มาใช่ไหม แล้วเหมือนกับถ้าเกิดจะไปอะอย่ามาห่วงกันนะครับอย่ามาห่วงอย่ามาคิดอย่ามาทำรู้สึกว่าเราจะเป็นยังไงนะครับไปเถอะนะครับเพราะเหมือนกับไพ่เก้าไม้เท้าหมายความว่าเราพยายามดึงใครสักคนหนึ่งไว้ถ้าจะมาก็มาทั้งตัวนะครับถ้าจะมาทั้งมาทั้งตัวทั้งใจทั้งกาย ขอโทษครับพูดผิดอีกแล้ว ถ้ามาก็มาทั้งตัวทั้งกายทั้งใจนะครับถ้าจะมาก็มาแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมาแบบครึ่งๆกลางๆค้างคาเนี่ยนะครับอย่ามาเลย นะครับไปเถอะ นะครับไปหาคนที่เขาต้องการไปหาคนที่เขารักไปหาคนที่เหมือนกับไปให้เต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดจะกลับมาก็กลับมาจริงๆกลับมาด้วยความรักกลับมาทั้งตัวทั้งกายทั้งใจอะนะครับถ้ามาแค่ครึ่งๆกลางๆเนี่ยก็กลับไปเถอะไปตามทางของคุณเถอะไปต่อเถอะจะกลับมาทำร้ายกันอีกเลยฉะนั้นแล้วเวลาผมพูดไปแล้วไงถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินห้าเดือนขึ้นไปถึงหนึ่ง เก้าเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยผมแนะนำว่าจะเป็นการ move on ดีกว่านะถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเราอย่าใจอ่อน เราอย่าอ่อนใจอีกต่อไปเราต้องเข้มแข็งรู้สึกเหมือนกับคนคนหนึ่งไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ฉันไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ The Hangman ครับมันคือการที่คนรักของคุณเนี่ยรู้สึกกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างจากคุณอยู่นะผมเลยคิดว่าความคิดถึงสองคนระหว่างคุณสองคนมันยังคงมีอยู่ความทรมานระหว่างการเสียกันไปหรือความนิ่งที่มีอยู่ตอนนี้หลายคนจะมีการนิ่งเฉยเย็นชาใส่กันหรือไม่ยอมพูดคุยกัน ไม่ยอมเปิดใจกันนะ นะครับฉันอาจจะมีความนิ่งเงียบหรือการนิ่งไปเลยหายไปเลย ส่งคลิปนี้ไปก็ได้นะ เพราะสองคนต่างคนรู้สึกคิดถึงหรือรอกันอยู่แหละ อาจจะรอสัญญาณบางอย่าง แชร์คลิปนี้ไปหน้าฟีดก็ได้เพราะเขาแอบมองแอบส่งคุณอยู่หรือแชร์คลิปนี้ไปหาเขาโดยตรงก็ได้เพราะเขากำลังรอความหวังจากคุณอยู่นะ ถ้าคุณยังรักและมองเขาเป็นครอบครัว มองเขาเป็นเนื้อคู่แล้วมองไปถึงความฝันด้วยกันอยู่เนี่ย มันก็ยังจะไม่สายหรอกนะ ที่จะรักกัน ฉันที่แฮงแมนหมายความว่าหากใจเรายังตรงกันอยู่ หากใจเรายังรักกัน หากใจยังรอคอยแล้วก็ต้องการให้อภัยกันอยู่ The Hangman ครับ พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน มันยังคงมีวันของเรา แต่อาจไม่ใช่วันนี้ แต่อาจไม่ใช่ตอนนี้ แต่วันใดวันหนึ่งครับ เผื่อเขาคิดได้ เผื่อเขาจะไม่สายเกินไปอ่ะ ก็กลับมาที่จะรักกันนั่นเองนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่ของ The Empress เข้ามานะครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีมีนหลายท่านเลยว่า ในเดือนมีนาคม ทุกอย่างที่คุณต้องการ มันจะมีความสุขอะ ใครก็ตามที่อยู่ในความทุกข์ใจหรือเสียใจอยู่ในตอนนี้ มันจะมีความสุขเข้ามาเติมเต็ม มันจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นโชคลาภ การงาน การเงิน ของขวัญ ความรู้สึกดีๆ ความสุขมันเริ่มต้นเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะครับ เปิดรับสิ่งดีๆ เปิดรับความสุข เราเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นตัวจริง ไม่ใช่ของตาย ไม่ใช่ตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งทิ้งเราไปหรือมองเราเป็นของตายเนี่ย ไพ่ The Empress หมายความว่าคุณมีโอกาสจะมีครอบครัว มีบุตร มีพ่อแม่ มีครอบครัวที่รักคุณตั้งมากมาย แล้วก็มีครอบครัวที่เขาเรียกว่าอะไรเนื้อคู่คู่แท้รักแท้เข้ามาเลยแหละ แล้วคนคนนั้นของคุณเนี่ยนะครับ หันหลังให้กับความ มันคิดซะว่าเรา เราไม่ต้องเจออะไรแล้วกับความรักที่เราเต็มที่ไปแล้วอะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเลยนะ แล้วเปิดรับสิ่งดีๆความรักที่เป็นของคุณดีกว่า จากนี้ไปเนี่ยจะพบเจอความรักที่มันเข้มแข็งขึ้น งดงามมากขึ้น สวยงามมากขึ้น แต่ความเจ็บปวดที่คุณได้รับไประหว่างคุณสองคนนะครับ มันคือความเจ็บปวด ความเสียใจที่งดงามนั่นเองครับ ที่คุณรักเขามากที่สุด ที่คุณทำสิ่งดีให้กับเขามากที่สุด แล้วมันไม่ได้หายไปไหน ขอเพียงแค่อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเหมือนกับว่าคุณอะเข้มแข็งและผ่านมา อย่าหันไปสนใจ อย่าหันกลับไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เพราะคุณไม่ได้ผิด อย่าโทษตัวเอง อย่ามองว่าตัวเองไม่มีคุณค่า อย่ามองว่าความรักที่ต้องเจอเนี่ย มันทำร้ายคุณหรือไม่ดีสำหรับคุณนะครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะของเขาเนี่ยขึ้นมาว่า The Chariot คือคนที่เห็นแก่ตัวหรือคนที่เอาตัวรอดอะถ้าเกิดเขาไปรอดหรือเขามีชีวิตที่ดีหรือเจอสิ่งที่ต้องการเนี่ย เขาก็ทำสิ่งที่มันเลวกว่าคุณนะนะครับ ทำดีกับคนไกลตัว ทำชั่วกับคนใกล้ชิด ซึ่ง The Chariot หมายความถ้าเกิดคนนั้นของคุณเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่ต้องการไปอ่ะ มันห้ามอะไรไม่ได้หรอก จะไปดึงเขาเอาไว้ด้วยเชือก จะไปดึงขาเขาไว้ไปจับแขนเขาเอาไว้ หรือพยายามร้องไห้บอกรักเขาขอร้องเขาให้เขาไปจากเราเนี่ย สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดี สุดท้ายคุณก็แพ้อยู่ดีอะนะครับ เพราะเราไม่ได้เป็นคนเลือก แต่เขาเป็นคนเลือกมากกว่า และคนรักของชาวราศีมีนหลายๆท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีการใช้อารมณ์ การที่เหมือนกับชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ชอบทำอะไรที่เหมือนกับไม่ได้คิดให้มันดีๆอ่ะ แต่สุดท้าย The Chariot คือบอกเลยนะว่า พอไปไม่รอด แปดถ้วยครับ คือการเดินตามหาคุณแล้ว มันนานมากแล้วนะที่เขาจะกลับมาคิดได้อะ ฉะนั้นแปดถ้วยหรือ Eight of Cups ไปนี่หมายความว่าอย่าให้สายเกินไป อย่าให้จากกันไปไกล อย่าให้กลับมาไม่ทันนะครับ อย่าให้มันสายเกินไปที่จะรักกันไม่ได้แล้วอะเพราะพรุ่งนี้มันไม่สายหรอกนะที่จะรักกัน หรือปีเนี้ย ไม่เกิน สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย มันไม่สายหรอกนะที่จะรักกัน แต่ถ้าเกิดใจเรามันเลิกกันไปนานแล้ว มันเกินไปแล้ว คุณไปรักคนอื่นมากขนาดนั้นแล้วอะ มันสายเกินไปแล้วแหละที่คุณจะกลับมารักกันอีก เพราะแปดถ้วยหมายความว่าเขาทิ้งร้างลาทิ้งเราไปนานอะจนลืมไปแล้วว่าดวงจันทร์ของเราเนี่ย มันคือความรักที่แบบ เรารักเขามากอะนะครับ แต่เขาเพิ่งนึกได้อะไรเงี้ย แต่เขาเลือกที่จะลืมมันไปก่อนที่จะนึกขึ้นได้ นะครับ ไพ่คือบอกแบบนั้นเลย ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Star เข้ามาครับ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคนรักของชาวราศีมีนสุดท้ายเขาจะรู้สึกว่า The Star คือการที่เขามองเห็นภาพของคุณน่ะ เขาจะลืมคุณไม่ได้นะ เขาจะมองเห็นดวงดาว มองเห็นโอกาส มองเห็นความรักของกันและกันว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยจะเข้าใจความรักเลยว่าคุณเนี่ยดีแล้วก็มีคุณค่าสำหรับกันและกันมากแค่ไหน ควรจะอยู่คนที่รักจะรักษากันได้นะ ให้โอกาสให้อภัยกันได้นะ ถ้าไม่สายเกินไปอย่างที่พูดไปครับ อาจจะเป็นการส่งคลิปนี้กัน อาจจะเป็นการหันหน้ามาปรับความเข้าใจ อาจจะเป็นการให้โอกาสฟื้นฟูความสัมพันธ์ของกันและกันซะ นะครับ ในตอนที่ยังรักษาได้ ในตอนที่มันยังทันอยู่ อย่าให้มันเป็นกับไพ่สองดาบ ความเจ็บปวดนี้มันเกินกว่าจะกลับไป ความเจ็บปวดนี้มันยากที่จะจะอยู่รอ ถึงบอกไงถ้าเกิดใครรอคนรักมาเกินหนึ่งปีหรือเกินเก้าเดือนหรือเกินสองปีไปแล้วอะ มันมันเจ็บเกินกว่าจะโดนอีกครั้ง มันเจ็บเกินกว่าที่จะเห็นไหมให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วจะกลับไปทำอะไรอีกอะนะครับ จะกลับไปเสียใจจะกลับไปเจ็บปวด ให้ไปจนตัวเองตาบอด ให้ไปจนตัวเองเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอะจนตัวเองไม่มีทางไปด้วยซ้ำกว่าจะมาได้กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลาได้ ที่ยอมรับเสียใครสักคนหนึ่งไป เห็นไหมครับ เจ็บแค่ไหนเสียใจแค่ไหน หลายคนร้องไห้นะ หลายคนไปถามสัญญา หลายคนนั่งนึกถึงสัญญานึกถึงเรื่องราวต่างๆที่มีให้แก่กันน่ะ แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ซึ่งใครหลายคนอาจจะบอกเขาส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือการทำตามไพ่ Oracle ก็ได้นะครับ understanding คือการอยู่กับความรู้สึกที่เราต้องเข้าใจได้แล้วว่า คนที่ไม่รักอะต่อให้ยังไงเขาก็ไม่รัก นะครับ มันเหมือนกับเขาไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมาเราต้องเข้าใจแบบนั้นเลยนะ ถึงทำแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับเราต้องเข้าใจแบบนี้ทั้งที่เรารักเขาที่เราเหมือนกับจดจำคำสัญญา แต่เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ จงอยู่กับความเข้าใจกับโลกความเป็นจริงเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วไพ่บอกแบบนั้นนะ และไพ่ค่อนข้างจะบอกอีกอย่างนึงคือการทำดีนะครับ ถ้าเกิดจะต้องการทำสิ่งที่ดีอยู่เนี่ย ก็ทำไปเลยช่วงนี้ นะครับ แล้วก็เปิดรับสิ่งดีที่ตัวเองเนี่ยกำลังพบเจอเข้าใจความหมายของความรักมากขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่า ไพ่แนะนำแบบนั้น ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ